มาแล้วเสื้อแข่งสโมสรยะลายูไนเต็ดจากแกลนสปอร์ต คอปกแขนสั้น แถบสีบนไหล่ขวา แถบสีที่ปลายแขน พร้อมลายพาดบางๆที่ตัวเสื้อ โดดเด่นด้วยโลโก้สโมสร อักษรผู้สนับสนุนกัปส์ มี3สีให้เลือกแบบเหย้าสีแดง เยือนสีเขียว และชุดกลางสีขาวสวยเท่เด่นสง่าราคาตัวละ590 บาทไซส์ 3L ขึ้นไป640 บาทสั่งซื้อเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ณที่ทำการสโมสรยะลายูไนเต็ดซอยฮีเลบ้านท่านวันนอร้านฮาซิมสปอร์ต3แยกศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาร้านฟาฮัดโฆษณาถนนผังเมือง4เสื้อแข่งยะลายูไนเต็ดใส่ไปเชียร์ได้เฮแน่นอน